อยู่ในเกม Roblox และ map All Star กับพี่และ
ผู้กาโร
มาดูกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง
อือหือ แค่เอามาตั้งก็มีพลังโจมตีเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แล้วเหรอ และดูท่าโจมตีนี่สิ
เอาโล่ทุบหัวมัน หายสงสัยแล้ว ตอนแรกก็คิดอยู่ว่ามันจะโจมตียังไงนะ พออัพขั้นขึ้นมาก็โจมตี สามพัน หูเพิ่มเยอะไปไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มันผู้ใช้ Stand นี่นะ
ตัวใหม่เหมือนกันที่เรายังไม่ได้
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อโจลีนนะ อุ้ย Stand ผู้กล้าโล่มีระยะโจมตีไกลเวอร์ อะไรเนี่ย
เศษตะไคร่น้ำขึ้นมาแล้วเอาโซ่พัน
skill โจมตีเปลี่ยนไปนะ แล้วก็ระยะโจมตีก็ไกลขึ้นด้วย ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างไกลมากๆเลย ถ้ามันจะเปลี่ยนตอนขั้นสี่สินะ แค่ขั้นสี่ damage หมื่นสอง ระยะการโจมตี ห้าสิบสาม เวลา cooldown แปดวิ สมกับเป็นตัวหายากจริงๆ เมื่อกี้น้องบอกว่าอัพจนได้ท่าใหม่แล้วดูว่าท่าใหม่ทำไมเอ้ย
นั่นมันอะไร โอ้โห
โปรดดูใหม่อีกรอบนึงนะ เอามอนเข้าไปในลูกบอล จากนั้นเอาโซ่พันแล้วก็ยัดใส่กล่อง
สู้ขีด
ไต้หวันแน่นอนถ้าอย่างนี้ มาดู damage กันดีกว่า damage หมื่นหกเวลาในการโจมตี แปด วิ ระยะ ห้าสิบห้า
ขออัพเต็มสุด
แปดแสน cooldown แค่ แปด ระยะการโจมตีเพิ่มเป็น หกสิบหกจุดแปดสอง มึงเป็นตัวโกงเหมือนกันเนาะ ใดๆหรือ คือกูยังไม่มี
ขอเวลาไปหาก่อนแป๊บ bye bye
ขอบคุณตัวละครจากน้องชิโน่ด้วยนะ และรูปภาพสวยๆจากน้องไอตูน น้องวาดให้ในฐานะครบ หกร้อย sub แล้ว เย้ ใครยังไม่ได้ติดตามรีบติดตามเลยเร็ว
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
บ๊ายบาย